ตอนนี้พวกเราก็จะไป ชมน้ำตก ตาดฟ้านะครับ
โอ้มันไม่สไลด์
เลยเนาะ เริ่ม ทำอะไรครับ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ น้ำตก ตาดฟ้า ไปแล้วครับ ตอนนี้เราก็ จบไปที่หนึ่งแล้วครับ น้ำตกตาดฟ้า ต่อไปเราจะไปน้ำตก วังสักสิ่ว ประติมากรรมที่ สมัยโรมันก็ต้อง นับถือ ทำไมเพื่ออะไรครับพี่ตั้ม
อันเนี้ย
ใช่
หินก้อนบักใหญ่ โอ้ลาวเกินหินก้อนบักใหญ่
เพิ่งรู้ ไปเดิน
อยู่ขอนแก่นนานเกิน
ไป
ก็ดึงไม่ไหวสัตว์
โอ้ยไม่ได้ครึ่ง ไม่ได้ครึ่ง ไม่รู้ว่าพี่เขาแอคทำไมนะฮะ
พี่ต้อมพี่ต้อมกับพี่ตั้ม
กับน้องเต้ย
เออ
สามต่อ
สามต่อฮะลุต่อ
กับ ต่อนี่หมายถึง
แต่
<laughs> อ้าว
ตัดออกให้ด้วยนะ
ไม่ตัด เจอกัน ใน ไอ จี นะคะพี่ตั้ม ยู ข้างหน้าข้างหน้า นี่ละก้งไหม ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะฮะ
ไปเลยนะครับ
น้ำตก วังสักสิ่ว
ก็เจอสาวนะครับวันนี้ เสียงฉัน
ถึงแล้วนะครับ
มีคนไม่ไปว่ะ
น้ำตกวังสักสิ่ว
มีคนขี้เกียจเดินอ่ะ
สามร้อยห้าสิบเมตร
มีคนติดเน็ตว่ะ
มันไก่บ่โอ้ย
ทีมงานขี้เกียจ
อันนี้ยังใช้ได้อยู่เหรอ
ใช่มันมันยังไม่ดับ
เอาแล้วเมื่อคืนทำให้ดับยังไง
มันดับอีก
ไม่มันไม่ดับแต่ว่าเหมือนตอนเนี้ยมันเจอแดดมันเลยกลายเป็นสีขาวแต่พอพอไปที่มืดมันก็เป็น
อ๋อ
ฮัลโหล โอ้ยหำเรื่องแสง
มาถ่ายกันเด้อ
หำเรื่องแสง
ทางลงมันชันไง
ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับ น้ำตก วังสักสิ่ว โดดลงไปท่วมหัวแล้ว โอ้เย็น โอ้ ไม่มีดีกว่าไปเดินใช้ถ่ายรูป
แม่สาย
ตรงนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับลงเล่นน้ำ ก็ต้องหลบให้เขาแหละคนเนี้ย ตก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 
มาดูกันครับ อุ้ยไอ้ชิ โอ้มันไม่สไลด์
ตอนนี้เราก็ ชมน้ำตก เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราก็จะไป น่าจะไปวัดถ้ำผาเกิ้ง ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ พุทธอุทยานวัดถ้ำผาเกิ้งนะครับ ลอดซุ้มประตูไปแล้ว ลุยลุยลุย วัดถ้ำผาเกิ้ง <laughs> อุ้ย ตายแล้ว อยู่มาได้แล้ว อุ้ย อันนี้ก็จะเป็นข้างใน ไปครับ เราจะขึ้นไปดูข้างบน บันไดไม้สักนะเนี่ย
แล้วก็หันมาตรงนี้ จ้ากันพอดีเลย ใช่
พระมีไฟอยู่ข้างใน
นี่มันละร้อยจ้าอันนี้ก็บอกละห้าสิบจ้ามีทั้งขาวทั้งดำจ้า
เอารวมก็ได้
อันนี้รวมก็มีลูก
เอารวมก็ได้เอารวมเลยไม่ตังค์ที่มีอยู่ในกระเป๋า
กี่มัดครับ
อันนี้เออ
เอามัดหนึ่งครับ
ห้าสิบ
อันนี้ดำสองขาวหนึ่งนะครับ
ครับได้ครับ
ครับ
ไปเจ้าขาวสองดำหนึ่งก็มีลูก อ่าเงินให้ทุกครับทุกครับ
อ่า เอ้
มาครับเลยขี้โกงอ่ะ
ยไปเลยได้เงินแล้วไปเลย
ขี้โกงอ่ะ
เออ
ถือให้ด้วย
ค่อยไปนะลูกนะ
ครับ ไปแล้วแม่สวัสดีครับ
ครับ ครับ
ไปพี่ดับ
ฝรั่งก็สบายอยู่
<laughs> ก่อนกลับนะฮะ ก่อนลงจากวัดพวกเราก็ได้อุดหนุนแม่ค้าขาย ข้าวหลาม ก็ช่วยๆกันนะครับ ช่วงนี้ทุกคนก็ น่าจะลำบากกันทุกคนเรื่อง รายได้นะครับ ในเราพอช่วยได้เราก็ช่วย แม่ค้าแกก็ได้เงินส่วนเราก็ได้อิ่มท้องนะครับ โอเคครับหลังจากนี้พวกเราก็จะ มุ่งหน้ากลับ มาอะไรขอนแก่นนะครับ ระหว่างทางก็อาจจะ แวะพักบ้าง โอเคครับผมก็ขออนุญาตไปขับรถ ครับผมสำหรับทริปภูเวียง สองวันหนึ่งคืนนะครับ ก็ ถือว่าคุ้มนะครับ เดี๋ยวเราจะไป สอบถาม พูดคุยกับสมาชิกสองล้อนะครับ พี่ตั้มครับ
ครับ
รู้สึกไงกับทริปนี้ครับ คิดว่าไงครับ
สนุก สนุกนะ แบบ ใกล้ขอนแก่นด้วยแบบขับรถชั่วโมงเดียวก็ถึงอ่ะ เออ ใครที่คิดว่าแบบ ต้องไปเที่ยวไกลๆอย่างเงี้ยเอออยู่นี่มีแบบมีเกือบครบเลยนะมีหน้าผามี อากาศเย็น ผิงไฟ มีน้ำตก นะเออเสียอย่างเดียวเราไม่ได้เจอทะเลหมอกเนาะแต่ว่าอากาศก็เย็นมากๆแจ๋ว
ครับผม ครับสำหรับทริปแรกของผมกับ พี่กับน้องนะครับผม ไฮไลท์อยู่ที่น้ำตกนะครับ อุทยานแห่งชาติภูเวียงนะครับ ไฮไลท์อยู่ที่น้ำตก น้ำเย็นมาก
ได้ข่าวว่า คุณต้อมนี้ลงเล่นน้ำครับ
ใช่ครับ ก็ลงเล่นน้ำกับคุณตั้มคำตุงนะครับผม
ไม่
ก็
ก็เล่นกันสองคนสนุกครับสนุกมากๆเลย
รอมันสูบบุหรี่อยู่ แป๊บนึง
แต่เสียดายเวลาที่แบบ
จำกัด
จำกัดนิดนึงนะครับ แต่ว่าโอกาสหน้าเดี๋ยว รอครับว่าจะไป
นึกว่าอยู่ปั๊มข้างหน้าตอนแรก
ไหนต่อในทริปต่อไปนะครับ
ครับผมสำหรับทริปนี้ก็ น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ ไปดูทริปหน้าเราจะไปไหน มีแผนไปไหนพี่ตั้ม มีแผนไหมช่วงนี้
ค่อยคิด ค่อยคิดแล้วกันให้ว่างก่อน ครับก็ไม่มีแผนหรอกปุ๊บปั๊บไปเลย ใช่
ครับผมสำหรับทริปนี้ก็บริบรี
ลุย